ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับผมแล้ววันนี้นะอยู่กับผมนนท์นะครับ วันนี้นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนมุมกันนิดนึง <laughs> ขี้เกียจย้ายโต๊ะคอม <laughs> ก็วันนี้ผมจะมาทำ reaction นะครับ เพลงใหม่ของ Gx2 นะครับเอ่อเพลงนี้อยู่ในช่อง T'jame uno นะครับ เป็นเพลงของประเทศลาวนะครับ เออเพลงนี้ผมจำได้ว่าเขาเป็นน้องชายของ T'jame uno นะครับ ร้องเพลงใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งป่า เออ น่าจะใช่ ก็วันนี้เพลงเขามีชื่อว่าจังแม่นว่างานกระด้อ จังแม่นว่างานกระด้อ เออ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะฮะ <laughs> โอเค ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ก่อนไปชมนะครับ ฝากกดไลค์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชม reaction เพลงจังแม่นว่างานกระด้อ <laughs> พร้อมกันเลยครับ
โอ้สาวเจ้าคืองามแท้นอเจ้าได้แนวแม่
เสียงเขานุ่มมากอ่ะ
ให้เว้าเธอเด้ จงงามอีหลีหลออยากได้เจ้าแฮงคืออายสิมีสิทธิ์บ่อยากจะเข้าไปถามก็ย่านตัวเจ้านั้นบ่สนใจได้บ่จงรับได้บ่ความมักที่อายนั้นไหนเจ้าไปตัวอายก็ฮู้ว่าหน้าตาอายบ่ดีคือไผส่งโจรคืออาย หับห้องเลยโคตรจริงใจ สายตาของเจ้านั้นมันบาดใจ หอยยิ้มของเจ้าเฮ็ดให้ใจละลายถ้าหากว่าเจ้านั้นยังบ่ทันมีไผ ฉัน
เสียงนุ่มมาก
ก็มาเป็นแฟนกันนะน้องหัวใจถ้าหากของเจ้ายังว่างให้ขอเข้าไปอยู่ได้บ่ เจ้านั้นโคตรเป็นเธอแพงเจ้าได้แนวแม่หรือแนวพ่อ ไอ้นี่ฮักเจ้าแล้วเด้จังแม่นว่างามกะดอ กะดอเฮามาเป็นแฟนกันน้องอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคืออายสิมีสิทธิ์บ่นา
โอ้
มาเป็นแฟนนี่สิ
โคตรละมุน เสียงโคตรละมุน
ใจได้เลยน้องนางคอยมีเพียงเจ้าผู้เดียวและสิฮักไปตลอดกาล
โอ้โห
สายตาเจ้าบาดใจ เฮ็ดให้ใจละลายเจ้าแน่มาที่ใดหัวใจของอายมันเกือบวายเจ้างามสุดสวยโซภา
โคตรดี
ส่งเจ้าลงมา
เสียงโคตรดี
ของเจ้านั้นมันโคตรได้ แข้งขาของเจ้านั้นมันโคตรขาว หน้าตาของเจ้านั้นมันโคตรใส เจ้าคนบันไดอยากถาม เจ้ามีแฟนแล้วบ่ ได้สิให้พ่อไปขอ ถ้าเจ้านั้นยังบ่ทันได้มีไผจับจอ
คืออะไรนั่งแกะเล็บขบเหรอ่ะ
โอ้สาวเจ้านั้นงามเธอจ้า
ฝันฝันถึงผู้หญิงคนนั้น
หัวใจถ้าหากของเจ้ายังว่างให้ขอเข้าไปอยู่ได้บ่ เจ้านั้นโคตรเป็นตาแพงเจ้าได้แนวแม่หรือแนวพ่อ ไอ้นี่ฮักเจ้าแล้วเด้จังแม่นว่างามกะดอ กะดอเฮามาเป็นแฟนกันเนาะอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคืออ้ายสิมีสิทธิ์บ่นา ถ้าได้เจ้ามาเป็นแฟนไอ้นี่สิโคนักษา
อ้าว
ไอ้บ่แม่นคนเจ้าสู้เสียใจได้เลยน้องนางคอยมีเพียงเจ้าผู้เดียวและสิฮักไปตลอดกาลเจ้าคืองามแท้นอเจ้าได้แนวแม่
คือจะก้งกันอย่างเดียวเลยใช่ไหมตั้งแต่ต้นเพลง
หรือว่าเจ้าได้แนวพ่อ อยากเว้าเธอเด้ จงงามอีหลีหลออยากได้เจ้าแฮ คืออ้ายสิมีสิทธิ์บ่อยากจะเข้าไปถามก็ย้านตัวเจ้านั้นบ่สนใจได้บ่จงฮับได้บ่ความฮักที่อ้ายนั้นไหนเจ้าไปตัวอ้ายก็รู้ว่าหน้าตาอ้ายบ่ดีคือไผสมจนคืออ้าย
<laughs> อย่าบอกนะเมื่อกี้วิญญาณ
ฮับห้องเลยโคตรจริงใจ สายตาของเจ้านั้นมันบาดใจ รอยยิ้มของเจ้าเฮ็ดให้ใจละลายถ้าหากว่าเจ้านั้นยังบ่ทันมีไผ
อ้าว
ฉันสองเฮาก็มาเป็นแฟนกันนะน้องลา สายตาของเจ้านั้นมันบาดใจ รอยยิ้มของเจ้าเฮ็ดให้ใจละลายถ้าหากว่าเจ้านั้นยังบ่ทันมีไผ ฉันสองเฮาก็มาเป็นแฟนกันนะน้องลา
จบไปแล้วนะครับกับเพลงผมอ่านชื่อเพลงไม่เคยถูกเลยจังแม่นว่างามกะด้อเออแปลว่าอะไรคอมเมนต์หน่อยนะครับถ้าให้ผมเดาทำไมสวยจัง <laughs> ใช่ป่าวะไม่รู้ไม่รู้ก็ขอโทษเพื่อนๆประเทศสปปลาวนะครับผมผมผมแปลไม่ออกคำนี้ไม่ไม่ไม่ติดหูเลยก็เพลงนี้ <laughs> เสียงเสียงนุ่มมากเลยอ่ะคือคนนี้ Gx2 ใช่ไหมเขาเป็นคนที่เสียงนุ่มนะครับแล้วก็โฟร์ดีผมชอบเขามากเลยตั้งแต่เพลงใส่ใจได้แค่มองโฟร์ดีมากเลยเสียงนุ่มนะครับกับ beat ที่เหมือนมีประกอบดนตรีพื้นบ้านก็ไปด้วยโอ้โหผมว่าแม่งลงตัวมากเพลงนี้แม่งลงตัวมากเลยนะครับเคยเห็นเพื่อนๆมาคอมเมนต์ว่าเขาเป็นพี่น้องกับ T'jame uno นะครับเพลงนี้ก็ produce โดย T'jame uno นะครับผมผมอยากเห็นเขา feat กันอีกอะ <laughs> ผม ผมอยากเห็นเขา feat กันอ่ะสองคนนี้แบบเพลงใหม่ๆอะนะเอออยากอยากดูอีกนะครับแล้วแล้วงานภาพเขาดีมากเลยนะงานภาพงาน slow อุ้ยก็ดีอ่ะเขาทำดีอ่ะคือเหมือนเขาถ่ายแบบบ้านๆเลยอ่ะคือ location ก็คือบ้านบ้านบ้านเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันดูออกมาดูเป็นธรรมชาตินะครับบวกกับเสียงที่ละมุนของนักร้องก็โอ้ perfect เพลงนี้แม่งแม่ง perfect ฟังวนไปครับเพลงนี้เออนะครับโอเคคลิป reaction คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผม reaction เพลงไหนก็ขอมากันได้นะครับคอมเมนต์นะครับผมจะพยายามทำให้อาทิตย์ละสองคลิปนะครับผมก็วันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย